叫陈开芬，我学汉字
写汉字啊。
นี่ เอ้า ไม่ออกสักทีเนี่ย หมึกไม่ออก เราซื้อขอปากกาอันใหม่หน่อย
好，
อันนี้ออกแล้ว
可以拿用新的笔。
<sighs> อู้ ใหม่ล่าสุดเลย 汉语课
汉语课什么？
课二
对，姓名。
เฉินไคเฟิงอ่ะ อันนี้มันที่เดือน
学号，学号。
อ๋อห้า
什么11班？啊，
谢谢
然后写写这里啊，
啊
还有春，龙龙，
หลงเหรอ
嗯，会写吗？
ถ้าจะไม่ผิดเขียนอย่างนี้ใช่ไหม
对，
มันเป็นชีแล้วก็อะไรอีกนะ
龙，
อะไรอ่ะ หลง อันนี้เหรอ อีเฉยไม่ใช่
对，
อ่ะอันนี้ถูกแล้วเหรอ ก็เนี่ย
龙，
เดี๋ยว
嗯，
啊，哎，你好，我叫陈海芬，我จะมาเขียนคำว่าหลงนะครับ โอเค โอเค อันนี้ครับคำว่าหลง หนึ่งเขียนคำว่าทีลงไปก่อน หลังจากนั้นก็เขียนคำนี้ที่นี่ เห็นไหม หลง
拼音拼音，
L O N G G หลง
对，
谢谢
小孩，小孩子，写小孩子会写吗？
孩子เหรอ
孩子，
จำได้แค่คำว่าจื่ออ่ะ
孩子，会写吗？鞭炮。
โอเคผมแค่รอเล่นเฉยๆไม่เป็นไรหรอกครับ
鞭炮。
鞭炮孩子อ่ะโอเค เอา
孩子，
อยากเอาโทรศัพท์หายไปไหนอ๋อโอเคไม่เป็นไรครับ
然后写写
โอเค นะครับ
孩子。
孩子
孩子，
鞭炮อ่ะใช่ไหม鞭炮
孩子，
鞭炮อ๋อ鞭炮
鞭炮，鞭炮，鞭鞭。
เบียนนะครับทุกคนไม่ใช่เบียว ทุกคนหาว่าผมเบียวเลยครับ
鞭炮。
谢谢啊。
怎么读这个什么老师？宋。
宋老师。
宋老师，对了。
宋老师。